สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปที่เคารพรักสุขุสุคน <laughs> สวัสดีใหม่สิ สวัสดีค่ะมื้อนี้มีคนมาอยากกินน้ำ <laughs> อ่ะขยับมา ขยับมาโอเค วันนี้หนู เอา วันนี้หนูมีกับข้าวอะไรกินให้ป้าป้านานาดู
หนูมีข้าวผัดกุ้ง
ไม่ใช่ข้าวผัดกุ้ง ผัดผักใส่กุ้งจ้า มากินให้ท่านผู้ชมดูมื้อนี้น้องแอมกับมี่
ผัดผัก
ฮะ
ผัดผัก
เออ
ผัดผักแบบจานใหญ่ๆเบิ่มๆเลย
ซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะ ตำกุ้งสดใส่ ข้าวปุ้นหรือว่ามะละกอเฮามา
นี่เห็นไหม
คืออยาก อ่ะเริ่มเลยค่ะ
มาเริ่มกันเถอะเนาะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้อยากแบบนี้ไหมคะ อีใส่ ก็เอาลูกมานั่งใส่ <laughs> ปากแดงปะคะ <laughs> เร็ว
แป๊บนึง
เอาลูกมานั่งใส่เจ้าของ โอ้ยเนาะ
เอาลูกมานั่งด้วยเพราะเหงา
กินนี่ใส่ <laughs> แค่ซอสตำลูก <laughs>
ผมว่าวางไม่ผิดด้าน
มุมไปเลยฮะ กินนี่หัวกันเลย กินคำใหญ่ๆเลยลูก น้องออมทรัพย์กินข้าวเก่งไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจทาปากแดงด้วยค่ะ <laughs> พอดีมีคนเอาลิปสติกใหม่ให้ ตกใจปากเจ้าของยัง
เอาแตงกวาหน่อยนะ
ตกใจปากเจ้าของ เส้นออกจากไหนครับ
ก็น่าจะออกอยู่หรอก ติดปาก
ติดปาก
แล้วปากก็ออก
ออกจากหน่อยอยู่แล้ว
เนาะ
<laughs> ปากแดงครับ
ฮะ เมื่อกี้ติดปากจะตลบเลย
กุ้งสดครับพี่น้อง กินใส่หัวคนนี่ล่ะ ผู้ใดบอกมานั่งอีใส่อีแม่เนาะ
กินด้วยกัน
กินข้าวไม่ได้
ร้อน
ห่อนกระเป๋า
ใครมาไม่ได้รับอนุญาตเด้อ ต้องตอบรหัสซะก่อน ว่ารหัสของบ้านเราคือรหัสอะไร
กุ้งหกตัวก็สิเบิดก้อนเข่าเด้อ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูกลับมา
กุ้งไม่ดีอยู่เนี่ย
เอา คุยคนเดียว
ก็บอกผู้เดียวละ
เขาถ่ายคลิปยังไม่ได้ส่ง กินกับขนมปังด้วยกันไหม
กินกับขนมปังด้วยค่ะ
กาแฟ
กับกาแฟ
ขนมปังกาแฟสีน้ำตาล มันมีรูปกาแฟอยู่ข้างบนด้วยไหม รสชาติก็เหมือนกับรสชาติของผมอยู่แต่ว่าไม่นะ หม่าม้ากินกุ้งดิบแล้วหนูกินกุ้งสุก งั้นหนูจะหยิบกุ้งดิบไปสักตัวหนึ่งเพื่อกิน
วาย
<laughs> มีแมลง มีแมลงเข้าโต๊ะ ไปชิวเจียว ไม่ ออกไป ไป
กินทุลักทุเลป่ะค่ะ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอน <coughs> 5 โมงแลง
5 โมงแลง เขาเรียกว่าข้าวเย็นนะ ข้าวที่มันไม่เย็นเลย นี่เขาเรียกว่าข้าวร้อน ไม่ใช่ข้าวเย็น
แขนศอกก็จะสิตำลูก
เอ้า ก็หม่าม้ามันเหลือที่หม่าม้าวางจานให้หนูไว้ตรงนี้แหม
หม่าม้าก็ลืมไง
ขอกินแตงกวาสัก
อย่าถ่วงปากกันเด้อค่ะ อ๋อ ถูกโต๊ะก็มีเราเลย
อะไรนะ
แตงกวาเนี่ย
อุ้ยเป็นฝักเป็นฝักเลย
แมน ไปหน่วยหอมแขกค่ะ
ของแท้ เห็นไหมวัดขนาดได้เลยว่าน้อยกว่า
ของแท้ ของแท้แน่นอน เผ็ดค่ะ
อยู่แล้ว แตงกวารสชาติลูกชาติเป็นไงบ้างจ๊ะ แตงกวา พอเพิ่งจะสั่งอาหารไปเที่ยงหนูก็จะหั่นมาให้ดู <laughs> เนียน
แต่ปะ อร่อยไหมคะ
อืม
<laughs>
ตัว ต่อย
แตงกวา
รู้หรือเปล่าว่าพรุ่งนี้เป็นวันแม่แล้วก็ต้องใส่ชุด
อืม
นักเรียน
อืมพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมวันแม่ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
หนูไม่ชอบขอบแตงกวาแต่หนูชอบแตงกวา
อืม
กับเมล็ดไม่ชอบขอบมันอ่ะ
ไม่ชอบเปลือกมันเหรอโอ้ย
เปลือกมันขมขม
อืม
เนี่ยมันจะแกะเปลือกออกมาเลย
ไม่ขมหรอก
มันขม
อืม โอ้ยหวาน หอมแขกหวานหวานค่ะพี่น้อง อืม หนูอยากจิ้มส้มตำเหรอจิ้มเลยจิ้มนิดนึง
แป๊บนึงหนูหาอะไรไปจิ้มส้มตำก่อน
อืม
ขมมาก
เดหนาไหมผู้ชมเห็นนั่นไหม
เดี๋ยวหนาได้ไงที่มันน้อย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 
อืม อืมเดหนามั้งสิ
แป๊บนึงนะ
อืม <laughs> กุ้งมันซ่อน
แป๊บนึงนะจ๊ะ อุ้ยลืม
แกเด็ด กินฟ้าวๆค่ะ5:30สิพาคนหน่อย <coughs> ไปเรียนภาษาจีน อยู่โบสถ์ ตอนนี้ จะ5 โมงแล้วค่ะ
รีบกินเนาะ
เขาเที่ยง <laughs> เขาเที่ยงตอน5 โมง
ทำแค่ ขออีก1 นาทีนะ รู้กระดาษ
มือกลับมากลับ ขออีก1 นาทีพะนะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เบื่อหรอก เพราะว่าพวกเรานี่อิ่มอร่อยแน่นอน แล้วคิดไปดูได้นะขำๆเลย <laughs> กินนี้ดีกว่า อันนี้ กินยาก เอาไปแค่แป๊บเดียว ขาวแล้ว
สู้กับความเผ็ด เผ็ดครับ
วันนี้ครูใจดีจังเลย ให้ลูกอมมาฟรีด้วย2 อัน
วันนี้คุณครูให้ลูกอมมา
อ๋อ
ใช่ไหมคะ อะไรลูกตักเลยตักเลยค่ะ
ไม่ได้ตัก
แตะ
แต่แบบนี้ให้มันโดน
อยากแตะน้ำแม่ ว่านกินลูกชิ้นก็อยากแตะน้ำจิ้มน้ำแม่
เอาก็แตะไปแล้วไง
กะเว้าสู้ท่านผู้ชมฟัง ว่าอีหล่าอยากลองกิน เผ็ดๆน้ำแม่เอา กุ้งสดๆค่ะ
เห็นไหมหมดแล้ว
จ้ะเก่งมาก
ไหนลอง เดี๋ยวหัวมันไม่ได้ ม้ามีเส้นติดมาด้วยอ่ะ
แมวมือขวาเห็ด มันจะไปถึงหัวอีหล่ะ
บอกเป็นไรหนูอยู่ด้านนี้ก็ได้ เห็นไหม ช่วยได้เยอะเลย คอมเมนต์มาบอกหน่อยทุกคนว่าใครคิดถึงน้องบองกันบ้าง
เออ มีใครคิดถึงน้องบองบ้าง คอมเมนต์ให้น้องออมทรัพย์หน่อยนะคะ อ้อนเป็นๆ เนี่ย
ตอนนี้น้องบองหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อย่าบอกคือผู้ชายเลยลูกเอ้ย
น้ำน้ำน้ำ ดูบ่อยเลยอ่ะ แต่บอกว่าจะกินกับขนมปัง ขนมปังอะ
เผ็ดดอกค่ะ ไปบ่รอด
มานี่เลยติ รสชาติ มีเพียบเลยนะ แล้วก็กุ้ง
อ่ะ เนาะ ลาท่านผู้ชม
ลาไวจังเลย เพิ่งได้แค่ 3 นาทีเอง
13 แล้ว
<laughs>
มา
เราเล่นตลกกันเฉยๆ ให้มันดูหน้าหนูด้วย ให้หนูดูหน้าหนูทุกวันเลย
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตาม <coughs> รับชมพาแซ่บแชนแนลนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย